กลับมาช่วงที่ 2 ของรายการแล้วนะคะ ทุกคนคงพร้อมแล้วใช่ไหมคะสำหรับการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการสตาฟสัตว์น้ำเพชรก็พร้อมแล้วค่ะ งั้นเราไปถามเรื่องราวเกี่ยวกับการสตาฟสัตว์กับพี่วัดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่วัด
สวัสดีครับ
การสตาฟสัตว์เกี่ยวมันเกิดขึ้นมายังไงคะ
จริงๆการสตาฟสัตว์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่ในประเทศไทยแต่ว่ามันมีไม่ค่อยได้มีคนทำแล้วนะครับแล้วทีนี้ทางอพวชเนี่ยพิพิธภัณฑ์โดยเฉพาะธรรมชาติพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเนี่ยเห็นถึงประโยชน์ของการสตาฟสัตว์นะครับว่ามันมีประโยชน์นะครับอันที่หนึ่งก็คือเราสามารถจะเก็บรักษาตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่สำคัญสำคัญไว้ได้ใช่ไหมครับแทนที่เราจะปล่อยให้มันตายไปใช่ไหมครับแล้วมันก็เน่าเสียแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรใช่ไหมฮะแล้วก็เอาซากสัตว์เหล่านั้นนะครับมาสตาฟแล้วก็ทำให้มันสวยงามคือจริงๆเมื่อก่อนเราก็ทำกันอยู่แต่ว่าเราไม่ได้เน้นถึงความสวยงามเราเน้นเฉพาะเรื่องการศึกษาใช่ไหมครับพอเน้นแค่การศึกษาทีนี้มันอาจจะไม่ค่อยสวยแต่ทีนี้การสตาฟสัตว์แบบ taxidermy เนี่ยมันจะเน้นเรื่องของความสวยงามความถูกต้องนะครับมีกล้ามเนื้อมีรูปร่างหน้าตาที่เหมือนจริงนะครับเหมือนกับตอนที่สัตว์มีชีวิตนะครับแล้วเมื่อเราทำแล้วเนี่ย นอกจากจะรักษาไม่ให้มันเน่า เรายังเอาไปโชว์ยังเอาให้เด็กดูให้กับเยาวชนให้กับผู้ที่สนใจดูนะครับโดยประกอบกับนิทรรศการต่างๆนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตตัวนั้นเราก็จะได้ประโยชน์หลายต่อใช่ไหมครับหนึ่งก็คือเราได้ตัวอย่างสัตว์ที่ สมบูรณ์แล้วก็ไม่เสียหายไม่เน่าเสียไปโดยเปล่าประโยชน์2เราสามารถเอามาเป็นสื่อการสอนให้กับเยาวชนทั่วๆไปนะครับแล้วตัวอย่างเหล่านี้ก็จะเก็บเอาไว้สำหรับในงานวิชาการได้ด้วยนะครับในอนาคตถ้าเกิดคนสนใจหรือว่ามีนักศึกษานักวิจัยที่สนใจเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้หรือสัตว์ที่เราสตาร์ฟไว้เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษาไอ้สิ่งมีชีวิตนี้ได้
แล้วการสตาฟสัตว์เนี่ยค่ะเขาใช้อะไรสตาฟคะหรือว่าเป็นของจริงแล้วก็มียาหรือว่าอะไรคะ
อ๋อการสตาฟสัตว์เราต้องใช้ของจริงครับเพราะอันนี้คือการสตาฟสัตว์แบบ taxidermy เนี่ยจะเน้นความเป็นจริงดังนั้นจะต้องเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์จริงๆซึ่งตัวอย่างสัตว์ที่เราได้มาเนี่ยอาจจะมาจากสวนสัตว์นะครับหรือว่าเป็นสัตว์ที่ตายโดยธรรมชาติแล้วก็มีคนนำมาส่งให้เรานะครับซึ่งขบวนการต่างๆของการสตาฟสัตว์เนี่ยก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับแต่โดยหลักๆก็คือการลอกหนัง แล้วก็ทำความสะอาดหนังรักษาหนังไม่ให้มันเน่าใช่ไหมครับแล้วก็ ทำหุ่นที่เหมือนจริงแล้วก็เอาหนังคลุมทำให้เหมือนจริงมากที่สุดนะครับนั่นคือหลักการเข้า คร่าวๆแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะมีพี่อีกคนนึงครับชื่อพี่วันชัยซึ่งเป็นพนักงานสำหรับการสตาฟสัตว์โดยเฉพาะก็เดี๋ยวจะอธิบายขั้นตอนโดยละเอียดให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะเรื่องพวกน้ำยาหรือว่าวิธีการทำให้หนังไม่เน่าอะไรเงี้ย
แล้วการสตาฟสัตว์อะค่ะเขาใช้หนังจริงใช่ไหมคะ
ของจริงครับ
แล้วก่อนที่จะเอาออกมาตั้งโชว์อะค่ะเขาได้ฉีดอะไรให้มันไม่เน่าหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวรอฟังพี่วันชัยนะครับเดี๋ยวพี่เขาจะอธิบายโดยละเอียดว่า จะทำยังไงไม่ให้มันเน่านะครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะทำยังไงรักษายังไงมาตั้งโชว์อย่างนี้แล้ว มันจะเน่าหรือเปล่ามันจะเหม็นไหมอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวพี่เขาอธิบายให้ฟัง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการสตาฟสัตว์กันไปแล้วนะคะ ในช่วงนี้เราจะมาดูกระบวนการการสตาฟสัตว์ โดยจะมีพี่หน่อยค่ะ เป็นวิทยากรผู้ใจดี สวัสดีค่ะพี่หน่อย
สวัสดีครับน้องน้ำเพชร
การมาครั้งแรกของสัตว์นะคะ เขาจะทำอะไรก่อนคะ
อ๋อสำหรับเทคนิคการสตาฟสัตว์นะครับสำหรับในที่นี้เนี่ยก็คือตั้งแต่เราได้สัตว์มานะตัวอย่างสัตว์ที่เราได้มาเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ได้มาจากการบริจาคนะครับให้กับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับสำหรับได้มาแล้วทำอะไรบ้างนะครับขั้นตอนแรกเลยอย่างที่น้ำเพชรเห็นก็คือ ด้านหน้านี้ครับก็คือเราต้องเลาะหนังออกก่อนนะครับส่วนที่เห็นนี้คือกระดูกที่เหลือจากการเลาะหนัง
ค่ะ
เราสามารถที่จะนำไปทำเขาเรียกว่าต่อกระดูกนะครับขึ้นโครงสำหรับเป็นสื่อการสอนได้เหมือนกันนะครับย้อนกลับมาที่การเลาะหนังอีกนะครับสำหรับเมื่อเราเลาะหนังเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวน้ำเพชรเดินไปทางด้านนี้นะครับ
เนี่ยค่ะ
ครับเดินตามมาเลยนะครับ
เชิญพี่หน่อย อันนี้พี่เขากำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวอย่างเลียงผาเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อได้มาแล้วเนี่ยเราก็จะรีบเลาะหนังนะครับแล้วก็หมักเกลือเพื่อรักษาสภาพไม่ให้มันเน่านะครับสำหรับน้องที่เห็นอยู่นะครับเนื่องจากว่าขั้นตอนการเลาะเนี่ยต้องการความรวดเร็วนะครับบางอย่างถ้าเกิดว่าเราไม่ทันเนี่ยเราก็ต้องรีบหมักเกลือก่อนรักษาสภาพก่อนแล้วก็ค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลังนะครับ
ค่ะ
สำหรับเมื่อเลาะหนังเสร็จแล้วนะครับหมักเกลือเสร็จแล้วทิ้งไว้1คืนนะครับ กระบวนการต่อมาก็คือเราจะเอาหนังที่ได้นะครับไปฟอกหนังก็คือสูตรน้ำยาฟอกหนังนะครับจะเป็นการรักษาสภาพ หนังได้ในเป็นระยะเวลานานเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเมื่อตัวอย่างหมักเกลือแล้วเนี่ยเราก็จะไปเข้าสู่กระบวนการของการฟอกหนังเลยนะครับ
เนี่ยค่ะ นี่คือการฟอกหนัง
นะครับ
โอ
สำหรั้บทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างหลายๆตัวอย่างเลยที่เราเลาะหนังแล้วก็หมักเกลือเสร็จแล้วนะครับเราก็เอามาแช่น้ำยาฟอกหนัง
ค่ะ
ที่น้องน้ำเพชรเห็นตรงนี้นะครับสีดำๆนี้คือ
หนังหมีหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเป็นตัวอย่างหมีหนังหมีควายนะครับที่เราเลาะแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะ เขาเรียกว่า ขึ้นหนังขึ้นตัวนะครับ ขึ้นตัวเป็นตัวหุ่นเป็นตัวหมีได้แล้วนะครับ
แล้วเขาแช่น้ำฟอกหนังใช่ไหมคะ
น้ำยาฟอกหนังครับ
มากสุดกี่วันคะ
น้ำยาฟอกหนังนะครับ แช่ได้นานหลายปีเลยนะครับสำหรับตัวอย่างที่น้องน้ำเพชรเห็นอยู่เนี่ยบางตัวอย่างมีอายุถึงประมาณ4ปีนะครับเราแช่มาประมาณ4ปีแล้วครับก็ยังคงรักษาสภาพอยู่ได้
ก็คือเขาก็จะแช่จนกว่าจะขึ้นหุ่นก่อนแล้วค่อยเอาหนังไปคลุมอย่างนี้เหรอคะ
นะครับ ใช่ครับแต่ว่าในระหว่างการแช่เนี่ยเราต้องมีการควบคุมความเป็นกรด นะครับให้มันอยู่ในช่วงที่เหมาะสมนะครับสำหรับหนัง นะครับ
แล้วที่เขาเอาอิฐนะคะใส่แบบนี้นี่เพื่ออะไรคะ
อ๋อสำหรับตัวอย่างบางตัวอย่างเนี่ยหนังเนื่องจากว่าเขาแข็งนะครับเราก็ใช้อิฐในการ
ทับ
ทับไว้ไม่ให้ตัวอย่างเนี่ย เขาเรียกว่า อยู่เหนือขึ้นมาบนผิวน้ำเพราะว่าถ้าตัวอย่างเนี่ยไม่สัมผัสน้ำยาเนี่ย ก็คือมันจะเน่านะครับมันก็จะเสีย
อ๋อ ค่ะแล้ว เนื้อสัตว์อะค่ะถ้าเรายังไม่มาฟอกอันเนี้ยมันอยู่ได้กี่วันคะมันถึงจะเน่าอะถ้าเรายังไม่มาฟอกอะค่ะ
อ๋อสำหรับเนื้อสำหรับสัตว์ถ้าเกิดว่าสัตว์เป็นตัวนะครับยังไม่ได้มาสตาฟเนี่ยก็คือ ภายในวันเดียวเนี่ยเขาจะเริ่มเน่าตั้งแต่ท้องเนื่องจากว่ามีแบคทีเรียมีจุลินทรีย์นะครับจะเริ่มเน่าจากท้องเนี่ยพอเริ่มเน่าปุ๊บมันจะมีผลต่อขนสัตว์ทันทีขนสัตว์เนี่ยจะหลุดพอหลุดปุ๊บเราไม่สามารถที่จะสตาฟได้แล้วนะครับเพราะว่า สิ่งสำคัญเลยก็คือขนของสัตว์แล้วก็หนังของสัตว์นั่นเอง
แล้วถ้าสมมติว่าผิวหนังของสัตว์อะค่ะมันเหมือนกัน แล้วอีกตัวหนึ่งแบบว่าหนังไม่พอแล้วไอ้ของอีกตัวหนึ่งมาใส่อะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับในกรณีถ้าเกิดว่าตัวอย่างบางตัวเนี่ยหนังขาดหายไปนะครับเราก็ใช้หนังตัวอย่างของสัตว์ที่เหมือนกันนะ ชนิดเดียวกัน
ค่ะ
นะครับสามารถแล้วก็ในส่วนที่มีสีใกล้เคียงกันสามารถนำมาแปะแล้วก็เย็บได้เหมือนกันมันก็จะดูกลมกลืนกันนะครับ
ได้เหมือนกันใช่ไหม แล้วเขากะขนาดตัวในการสร้างโครงสร้างยังไงคะ
มาเดี๋ยวลองมาดูกันเลยดีกว่าว่าพี่เขากำลังทำตัวอย่างอยู่พอดีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ
โอเค เลยค่ะ ตัวไหนเอ่ย
ตัวนี้ครับ
นี่นะคะ
นะครับ
อันนี้คือตัวอะไรเหรอคะ
อันนี้เป็น หุ่นนะครับที่ปั้นก็คือหมีควายนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย เราวัดขนาดจากตัวอย่างจริงนะครับก่อนที่เราจะเลาะหนังเนี่ยเราก็วัดขนาดของลำตัวแขนขาคือวัดทุกส่วนเลยนะครับให้ละเอียดพอเสร็จแล้วเราก็มาขึ้นโครงนะครับแล้วก็ปั้นด้วยดินเหนียว
อ๋อดินเหนียว
ใช่ครับเสร็จแล้วพอปั้นด้วยดินเหนียวปุ๊บเราก็หล่อเป็นปูนปลาสเตอร์นะครับหล่อเป็นปูนปลาสเตอร์ผสมกระสอบก็จะได้เป็นตัวหมีขึ้นมานะครับสัดส่วนก็คือใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุดนะครับ
ค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราทำไปแล้วแล้วพร้อมที่จะใส่หนังอะค่ะแต่ว่าหนังมันกลับเล็กไปนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเอา
นะครับ อ๋อไม่มีปัญหาครับในเรื่องของหนังเขาเรียกว่าหนังเล็กไปหรือว่าใหญ่ไปแต่ใหญ่ไปนี่มีปัญหา เพราะว่าถ้าใหญ่ไปเนี่ยเราจะคุมหนังไม่ได้เหมือนกับเราใส่เสื้อฟิตใส่เสื้อแบบตัวเล็กอะครับมันก็จะใส่ไม่ได้มันจะเป็นปัญหาทันทีว่ามันจะมีรอยเขาเรียกว่ารอยเย็บมันจะไม่พอดีกันมันก็จะเป็นรอยแผลใหญ่
อ๋อค่ะ
นะครับ
แล้วในส่วนของกระดูกอะค่ะจะเอาไปทำอะไรเหรอคะ
อ๋อส่วนกระดูกนะครับเราก็จะเอาไปต่อเป็นขึ้นเป็นโครงนะครับไว้สำหรับให้การศึกษาต่อไปนะครับ
ดูภายในอย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นโครงกระดูกครับดูเป็นโครงกระดูกของสัตว์นะครับต่อเป็นโครงกระดูกได้อีกทีนึง งาน taxidermy เนี่ยมันมีประโยชน์ก็คือเรียกว่าใช้ประโยชน์จากตัวสัตว์เนี่ยได้อย่างเต็มที่เลยเพราะว่าหนังเราเอามาสตาฟส่วนกระดูกเราก็เอาไป ขึ้นโครงแล้วก็จัดแสดงได้อีกนะครับ
ก็คือสัตว์ตัวหนึ่งเราสามารถใช้ได้หลายอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่
ก็แค่เอาเนื้อของมันทิ้งไปหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
สำหรับเมื่อขึ้นหุ่นแล้วใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะคุมหนังเนี่ยเราก็ต้องมาติดตาเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันเรามีการติดตา
ค่ะ
เสือดำทิ้งไว้อยู่1ตัวนะครับมากันเลย
นี่คือเสือดำ
นะครับ สำหรับทางด้านนี้นะครับนี่ที่เห็นนี่ก็นี่เป็นตัวอย่างของเสือดำนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราปั้นหุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการติดตาของเขานะครับติดตาก่อนที่จะคุมหนังนะครับเพราะว่าถ้าเราคุมหนังก่อนเนี่ย เขาเรียกว่า ลักษณะของตานะครับต้องปิดแล้วก็เราจะใช้ดินเหนียวเสริมเข้าไปมันก็จะได้ตาที่สวยถ้าเราใส่ไปทีหลังเนี่ยมันก็จะจัดรูปทรงลำบาก
อ๋อ แล้ว
นะครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้ตาเขาทำมาจากอะไรอะคะ
ตานี่ทำมาจากแก้วครับแล้วก็เพ้นสี
เพ้นสีเอา
ใช่จะเหมือนธรรมชาติมากนะครับ
อ๋อ แล้วตัวนี้เราหนังเขายังแช่อยู่หรือเปล่าคะ
อ๋อตัวนี้หนังยังแช่อยู่ครับแช่น้ำยาฟอกหนังก็คือพร้อม หุ่นพร้อมเมื่อไหร่เราก็เอาตัวอย่างขึ้นมาจากน้ำยาฟอกหนังแล้วก็ผ่านกรรมวิธีปั่นหมาดแล้วก็เพิ่มไขมันก็คือทาน้ำมันลงไปที่ผิวแล้วก็ เราก็สามารถคุมแล้วก็เย็บกลับเขาได้เลย
เอาพี่พอจะทราบไหมคะว่าหนังตัวเนี้ยค่ะเขาแช่มากี่วันแล้วอะ
อ๋อหนังตัวนี้เหรอครับแช่มาประมาณ2ปีแล้วนะครับ
แล้วทำไมเขายังไม่คุมอะคะ
ตัวอย่างนะครับที่เราได้เนี่ยมันข้อดีของบอกข้อดีก่อนข้อดีของน้ำยาฟอกหนังเนี่ยเราสามารถเก็บตัวอย่างไว้ได้นานๆนะครับสำหรับตัวอย่างเราก็ทยอยทำตัวอย่างสัตว์ ไปเรื่อยๆนะครับงานพวกนี้เนี่ยคือถ้าเรารีบนะครับเราก็จะได้งานออกมาไม่ค่อยสวยเราจะต้องค่อยๆค่อยๆทำถ้าตัวอย่างมาเยอะเราทำไม่ทันเนี่ยเราก็ เลาะหนังหมักเกลือแล้วก็แช่ไว้น้ำยาฟอกหนัง ก็คือเป็นการสต็อกหนังสัตว์ไว้นะครับแล้วก็ค่อยๆทยอยทำมาเรื่อยๆนี่เอง
อ๋อ
นะครับ
วันนี้น้ำเพชรก็ได้ความรู้มากมายเลยค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่หน่อยมากนะคะ
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สำหรับช่วงหน้าจะมีอะไรน่าสนใจไปติดตามเลยค่ะ